สวัสดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนนะครับดวงชะตาเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กลับมาแล้วนะครับเดือนนี้พฤหัสเสาร์ราหูจัดเต็มนี่ จัดเต็มยังไงคือดาวพฤหัสดาวเสาร์ราหูเนี่ยเขาย้าย เดือนพฤษภาคมพร้อมกันเป็นดาวใหญ่ ที่พลิกผันชีวิตดวงชะตาของทุกลัคนาราศี ราหูย้ายวันที่ห้าพฤหัสย้ายวันที่สิบสามดาวเสาร์ย้ายวันที่สิบเก้าในเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ฉะนั้นเข้าสู่เดือนมิถุนายนเนี่ยคุ้นชินกับบ้านใหม่ เริ่มอยู่ได้สะดวกสบาย เลยออกฤทธิ์ออกเดชกันเต็มที่ก็เดือนนี้ล่ะครับ จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามกันได้ในคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก่อนอื่น กราบขอบคุณทุกท่าน นะครับ ที่กดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับอย่าลืมใส่กระดิ่งให้ด้วยนะครับถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟกันได้ที่ คิว อาร์ Code และเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะครับ ดวงชะตาเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลัคนาราศีมิถุนรูปดวง แม่ ดาวเจ็ดราศีเรียงระดับ ลัคนาอยู่หลังเรียกขับพลหาร ลัคนาอยู่กลาง คุมพลนี่ คุมพลคุมยุทธเข้าต่อการนาถ้าลัคนาอยู่หน้านี่โห่ร้องกูก้องชิงชัย รูปดวงนี้เขาเรียกว่าดวงจันตรีหรือดวงพระจันทร์ครึ่งซีก นะครับ เป็นดวงที่เขาเรียกว่ารูปดวงพิเศษ ลัคนาอยู่หลังก็เรียกว่าลัคนาขับพล คอยขับเคลื่อน นี่ ลัคนาอยู่กลางชาวลัคนาราศีมิถุนกลางเป๊ะเลย เรียกว่าได้รูปดวงที่ถูกต้องตามตำรับตำรา เจ็ดราศีรายระดับเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดราศีเป๊ะๆลัคนาอยู่กลางคุมพลเข้าต่อการนา ก็คือพูดง่ายๆปีกซ้ายปีกขวา ลัคนาอยู่ตรงกลางคุมพลคุมทั้งเบื้องหน้าและคุมทั้งเบื้องหลัง เขาเรียกว่าชาวลัคนาราศีมิถุนเริ่มเดือนมิถุนายนมาก็ได้เกณฑ์รูปดวงพิเศษเลยสวยงาม นะครับดวงจันตรีหรือพระจันทร์ครึ่งซีก บางตำราก็เรียกว่าดวงมาลัยโยกนะครับก็สวยงาม นะครับเดี๋ยวเราไปดูดวงทีละดวงทีละดาวว่าส่งผลอย่างไร เอาเริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์ครับดาวศุกร์เนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ การเริ่มต้นใหม่ ดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษเรือนลาภะแปลว่าการเริ่มต้นใหม่ ได้รับความสำเร็จ ดาวศุกร์นั้นถึงแม้ว่าจะเป็นประอยู่ในราศีเมษแต่ก็ยังมีมาตรฐานเป็นอุจจาภิมุขด้วยเช่นกัน อุจจาภิมุขแปลว่าสะดวกสบายฉะนั้นดาวที่เป็นประ แล้วเป็นอุจจาภิมุขด้วยประแปลว่าอ่อนกำลัง โดยหลักความหมายก็ต้องบอกว่ามันไม่ดีเพราะดาวมันอ่อนกำลังมีกำลังเพียงครึ่งหนึ่ง แต่ พอเป็นอุจจาภิมุขเนี่ยมันตีความได้ว่า ไม่จำเป็นจะต้องมีแรงมีพลัง อย่างมากมาย ก็สามารถประสบผลสำเร็จได้เอาง่ายๆสบาย คือไม่ต้องทำเยอะ ทำไปง่ายๆทำไปชิวๆทำแบบไม่ต้องเปลืองแรง แต่แสดงผลดีเพราะเป็นอุจจาภิมุขและอยู่ในภพดีเรียกว่าเรือนลาภะแปลว่าความสำเร็จครับ และความสำเร็จนั้น คือดาวเจ้าเรือน ภพลาภะก็คือดาวพระอังคารซึ่งก็มาอยู่ในเรือนการเงิน สำเร็จเป็นอะไรเป็นเงิน อ่ะดาวศุกร์นั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศด้วยแต่เมื่อได้ตำแหน่งดีแบบนี้คำว่าวินาศเนี่ย มันก็ไม่ได้แปลว่าเสียหายมันแปลว่าคาดไม่ถึงแสดงว่าสิ่งที่เริ่มต้นใหม่ การทำอะไรที่ว่าเล็กๆน้อยๆเริ่มต้นใหม่ ง่ายสะดวกสบาย และก็สำเร็จ เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ส่งผลแบบยิ่งใหญ่อะไรมากมาย แต่ก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีต่อดวงชะตานะครับการเริ่มต้นใหม่การทำอะไรต่างๆนานาเนี่ยนะ ได้รับความสำเร็จแบบง่ายๆสบายๆแต่ผลลัพธ์เนี่ยไม่ได้แบบยิ่งใหญ่ใหญ่โตมหาศาลเป็นความสำเร็จแบบออกหน้าออกตาเยอะเข้าใจไหม ถือว่าดีครับนะถือว่าดีสำหรับดาวศุกร์ย้ายวันที่สองต้นเดือนเลยสองมิถุนายนนะครับสวยงามนะ ดูดีเลยทีเดียว สำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน พอดาวศุกร์ย้ายปุ๊บ วันถัดมาครับดาวพระพุธ สำคัญ เพราะดาวพระพุธนั้นเนี่ยเป็นดาวประจำตัวของท่าน เมื่อเป็นดาวประจำตัวของท่าน ดาวพุธนั้นจะโคจรเข้าสู่ราศีมิถุนเป็นตำแหน่งเกษตราธิบดี แปลว่ามีความมั่นคง ดาวตัวเองเป็นเกษตรก็คือดาวประจำตัวมีความมั่นคง แล้วก็ได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ เช่นเดียวกับดาวพฤหัส พฤหัสเนี่ยยกให้เป็นองค์เกณฑ์ไปเลยนะครับ ณระสุริยะเรืองรังสีโสละชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์แม้แต่องค์เดียวยศล้ำนาพันเห็นไหม ดาวพุธดาวประจำตัวก็โคจรมาเป็นเกษตรแปลว่าตัวเองมีความมั่นคง นอกจากตัวเองมีความมั่นคงแล้วดาวพุธนั้นยังเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุที่แปลว่าหลักทรัพย์ หลักทรัพย์ก็มีความมั่นคงดาวหลักทรัพย์ ก็มาถึงตัวเช่นเดียวกัน เห็นไหมได้ความสำเร็จ จากดาวศุกร์การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้สำเร็จ ความมั่นคงของตัวเองมาความมั่นคงในเรื่องของหลักทรัพย์บ้านรถที่ดินอสังหาก็เข้ามาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วมีดาวพฤหัสรองรับอยู่ซึ่งเป็นนระองค์เกณฑ์ ดาวพุธก็ได้อุดมเกณฑ์ชัดเจนดูดี ตำแหน่งเนี้ย ปีหนึ่งครั้งหนึ่งนะ ซึ่ง ก็เนี่ยแหละเดือนมิถุนาเนี่ยโดยประมาณ นะชาวลัคนาราศีมิถุน ดาวประจำตัวก็ได้โคจรเข้ามาสู่ตัวเอง เอาง่ายๆชีวิตดีมีความมั่นคงชัดเจนแน่นอนความสำเร็จ รูปดวงก็เห็นไหม รูปดวงก็ไม่ ไม่ได้แตกต่างเลยยังไงก็คงรูปพระจันทร์ครึ่งซีก แทบจะทั้งเดือน ฉะนั้น เดือนนี้เป็นไงชัดเจนดูดีผ่านครับ ดาวตัวเองมีความมั่นคงถัดมาก็คือดาวอังคารดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ ดาวอังคารโคจรเข้าสู่ภพสหัชชะลาภะสหัชชะ ก็ดูดี และดาวอังคารนั้น ยังโคจรไปเล็งกับดาวพระราหูซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ ดาวลาภะกับดาวสุภะเล็งกันแล้วราหูอังคารนั้นเป็นคู่ธาตุลม ความเจริญรุ่งเรือง เกี่ยวกับเรื่องงานการเดินทางไกลตำแหน่งหน้าที่เพราะสุภะแปลว่าความเป็นมงคล สุภะแปลว่าความดีงาม ลาภะแปลว่าความสำเร็จเขาเป็นคู่ธาตุลมกัน แล้วเล็งกัน อย่างชัดเจนมีพลัง และลัคนาราศีของท่านเนี่ย ราศีมิถุน ราศีธาตุลม เรียกว่าคุณค่า ของธาตุลมเนี่ยส่งเสริมดวงชะตาอย่างชัดเจน ในเดือนมิถุนา เรียกว่าเป็นดาวดีทั้งคู่ และแน่นอนดาวอังคารนั้นเนี่ยก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วย อุปสรรคปัญหา ความท้าทายให้มองแบบนี้นะอย่าไปมองคำว่าอริเนี่ยแปลว่าสิ่งเลวร้ายจนเกินไป อริแปลว่าการแข่งขัน เห็นไหม ชีวิต ได้มีการแข่งขันชีวิตได้มีความท้าทาย ได้เริ่มทำอะไรใหม่ๆ อะไรที่มันง่ายจนเกินไป บางทีมันก็ไม่ได้ส่งผลดีชัดเจนแต่อะไรที่มันเออมันมีเนื้อมีหนัง แต่ต้องใช้ความพยายามต่อสู้ดิ้นรนช่วงชิงมาเนี่ย ความสำเร็จนั้น มันดูชัดเจน และเนี่ยมันเล็งกันในธาตุลมนะสุภะความเจริญรุ่งเรือง ลาภะก็ความสำเร็จ แต่มันแฝงความเป็นอริเข้ามาด้วยก็คือไม่ง่าย ต้องสู้หน่อยต้องแข่งหน่อยต้อง challenge หน่อย นะครับแต่ภาพรวมเป็นยังไงดาวประจำตัวเข้มแข็งมั่นคงแบบนี้ไม่ต้องกลัวดูดีและชัดเจน เนี่ยและดาวศุกร์กับดาวอังคารก็ดาวคู่มิตรก็ตรีโกณธาตุส่งเสริมกัน ดูดีครับนะและได้วันที่ดาวอังคารย้ายเนี่ยพระจันทร์อยู่ที่ราศีตุลเห็นไหมตรีโกณธาตุลมสวยงามเลย เออเนี่ย ลมเนี่ยแปลว่าการเปลี่ยนแปลง การเดินทางการเคลื่อนย้ายหรือการเปลี่ยนแปลงก็ได้ อยู่ไม่ติดที่บางคนอาจจะเดินทาง ต่างประเทศท่องเที่ยวอะไรได้หมดเลย นะครับเพราะว่าธาตุลมสมบูรณ์ ดาวจันทร์เข้าธาตุลมด้วย ดาวธาตุลมเล็งกันด้วยลัคนาท่านก็ธาตุลมแถมยังได้รูปตรีโกณธาตุลมอีก ทีเนี้ยสวยงาม นะครับ การเปลี่ยนแปลง ก็คือการเปลี่ยนแปลง บางคนเปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้น บางคนเปลี่ยนแปลงแล้วอาจจะ ออกจาก safe zone ก็จะดูน่ากลัว แต่ ภาพรวมดวงเนี่ยบอกเลยว่า เป็นกำลังใจ ยังไงผมว่าเอาอยู่ลัคนาราศีมิถุน ดาวประจำตัวเข้มแข็งดาวพฤหัสมาเป็นองค์เกณฑ์ชัดเจนและดูดีนะงั้นตรงนี้ หากมีการเปลี่ยนแปลงเดินทางโยกย้ายหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมมองว่า ท่านจะได้รับความสำเร็จ เพียงแต่อาจจะออกแรง action เหนื่อยอะไรนิดๆหน่อยๆก็ว่ากันไปนะครับไม่ได้เร็วร้ายจนเกินไป นะจ๊ะ ส่วนดีมีเยอะใช้คำนี้ดีกว่านะสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนถือว่าเป็น ถือว่าเป็นดวงชะตาผมบอกไว้หลายคลิปแล้วเนาะว่า ลัคนาราศีมิถุน คือราศีที่ดวงดีที่สุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวม ภาพรวมทั้งปีนะ จนถึงเนี่ยมันไม่ใช่แค่ปีหกแปดนะยาวไปจนถึงกลางปีหกเก้า นับจากดาวพฤหัสย้ายสิบสามพฤษภาเนี่ย กินไปจนถึงนู่นสามสิบเอ็ดพฤษภาหกเก้าสบายๆฉะนั้น พฤษภาถึงพฤษภาก็หนึ่งปีพอดี เนี่ยนับจากนี้ไปเนี่ยชาวลัคนาราศีมิถุน มันจะมีบางเดือนดีบางเดือนตกบางกราฟอ่ะขึ้นขึ้นลงลงอ่ะแต่ สถานะกราฟมันพุ่งขึ้นไปตลอด เห็นไหมกราฟมันพุ่งขึ้นเพียงแต่ว่ามันจะมี เหมือนกราฟที่กราฟหุ้นที่มันขึ้นอ่ะ มันจะมีหักหัวลงมานิดนึงแล้วก็ขึ้นไปต่อหักหัวลงมาหน่อยขึ้นไปต่อ นะ ไซด์เวย์นิดนึงแล้วก็ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือภาพรวมดวงชะตาเนี่ยมันเป็นกราฟที่พุ่งขึ้นแต่มันไม่ใช่ขึ้นเป็นเส้นตรงแด่วไงมันก็มีโค้งลงตกลงอะไรเป็นธรรมดาเป็นฟันปลายิกยิกยือแต่ไม่ได้ตกมาก แต่เดือนนี้ถือว่ากราฟพุ่งสูงเลย เรียกว่าดีดขึ้นไปเลยอ่ะดีดขึ้นไปตรงๆเลยอ่ะเข้าใจไหม <laughs> นะราคานี่ทะลุดอยเลยอ่ะเข้าใจไหมกราฟชีวิตคุณเนี่ยนะลัคนาราศีมิถุนในเดือนมิถุนายนนะชัดเจนดูดีอ่ะ ดาวอาทิตย์สิบห้ามิถุนาย้ายเข้าสู่ราศีมิถุนเช่นเดียวกันโอ้โห ตัวจบ นี่คือตัวจบที่เป็นตัวตัดสินว่าดวงชะตาของท่าน ดีที่สุด ในบรรดาสิบสองลัคนาราศีในปีนี้ และดีที่สุดในบรรดาสิบสองลัคนาราศีในเดือนนี้ครับ เพราะอะไร เพราะดาวอาทิตย์นั้นไซ เป็นดาวองค์เกณฑ์ของชาวราศีมิถุนราศีมิถุนราศีนระนระแปลว่าคน ราศีคนคู่ นระ สุริยะเรืองรังสีโสละโสละคือเสาชีวะมีครบถ้วนสามองค์เทพโสภีกุมลักษ์ แม้แต่องค์เดียว ยศล้ำนาพัน เขาบอกว่าแม้แต่องค์เดียว อันนี้สององค์ครับ และสององค์นี้เป็นคู่มิตรกันเสียด้วย อาทิตย์เป็นมิตรกับครู ดาวพฤหัส ครูสวยหรูเพราะได้ตำแหน่งอุจจาวิราช พระอาทิตย์อยู่ในราศีมิถุนได้มาตรฐานเป็นราชาโชค เมื่อมาเป็นคู่มิตรกันแล้ว ก็จึงบังเกิด ตามคำกรที่ว่า อุจจาวิราชราชาโชคฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง ดีสามเด้งเฮงสามต่อ สามเด้งเพราะอะไรเพราะหนึ่งดาวอาทิตย์พฤหัสคู่มิตรกัน เกินสาม นอกจากเป็นคู่มิตรกันแล้ว นี่ก็อุจจวิราชนี่ก็ราชาโชค มีอำนาจราชศักดิ์ดังราชาอย่างชัดเจน ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเอง สองเป็นองค์เกณฑ์ทั้งคู่ องค์เกณฑ์คูณสอง สาม ดาวพุธ ดาวประจำตัวของท่าน ไม่เสียหายเลยเมื่อดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสเข้ามา และดาวประจำตัวของท่านก็เป็นเกษตราธิบดีมั่นคงดูดี เป็นอุดมเกณฑ์ แล้วมันก็ยังไม่พอครับ มันยังมีต่อที่สี่ คือดาวอาทิตย์กับดาวพฤหัสนั้นเมื่อเจอกันจะได้ตำแหน่งโชคเทวฤทธิ์ ผิว่าจะดูโชคใหญ่ในชันษา พระราหูต้ององค์พระเสาลาอันนี้มันไม่ต้องกันแล้วมันย้ายหนีกันไปแล้วนะครับเสียดาย เออถ้าเสาราหูอยู่ตรงนี้นะอาทิตย์พฤหัสอยู่ตรงนี้นะคุณ เนี่ยพระราหูต้ององค์พระเสาลาพระสุริยาต้องครูเป็นคู่คงจะได้โชคใหญ่ในปีนั้นดังประสงค์ ครบ ทุกตำรา บอกตรงกันลัคนาราศีมิถุน จะได้ปีนั้นดังประสงค์ปีไหนปีนี้ครับและเดือนไหน เดือนนี้ด้วย เนี่ยมาครบเลยเนี่ยสามองค์เลยเนี่ยเห็นไหม ทวนอีกครั้งไหม อุจจวิราชราชาโชคฉโลกเฉลาแล้วคู่มิตรกันด้วย เห็นไหมเนี่ยอาทิตย์เป็นราชาโชค ราชาโชคดาวอาทิตย์เป็นดาวชื่อเสียงเกียรติยศ มาเป็นราชาโชค ดาวพฤหัสคือคุณธรรมความดีดาวพฤหัสคือดาวการงาน อาทิตย์คือตำแหน่งยศเกียรติศักดิ์ศรี กับงานรวมกันเป็นคู่มิตรใหญ่ ก็ได้รับผลสำเร็จในเรื่องงานในเรื่องตำแหน่งหน้าที่ ถ้าเป็นข้าราชการก็ชัดนะ ถึงแม้ว่า เดือนมิถุนาเนี่ยไม่มันไม่ใช่เดือนที่แบบ จะมีการแต่งตั้งโยกย้ายอะไรนะ แต่ผมก็เห็นอยู่ ใครที่แบบเอ้ยขึ้นบัญชีสอบเป็นผอ.ผู้บริหาร นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย หรือมีการย้ายนอกฤดู การเมืองไม่นิ่งมีการสลับสับขั้ว ข้าราชการก็ต้องโดนพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่แน่มันก็เป็นจังหวะของคุณก็ได้ ถูกไหม ก็ดวงเราดีตอนเนี้ย <laughs> มันก็ต้องมาตอนนี้แหละครับ เนี่ยอาทิตย์เนี่ยคือตัว ตัวจบ อย่างแท้จริง อย่างสวยงาม ตามท้องเรื่องนี่ ชัดเจนและดูดีนะ โอ้โหเนี่ยพฤหัสกับองค์พระพุทธาเนี่ยเสียดายพระจันทร์ไม่มาอยู่ตรงนี้นะ พระจันทร์หนีไปซะก่อนถ้าพระจันทร์อยู่ตรงนี้นะเนี่ยพระสุริยาต้องคูเป็นคู่คงพฤหัสกับองค์พระพุทธาพุธเล็งจันทาโชคอุดม ทั้งโชคใหญ่ทั้งโชคอุดมอ่ะแต่แค่นี้ผมว่ามันได้แล้ว มันได้ถูกแล้วนะครับอันนี้ก็ภาพรวมเฉยๆถ้ามันเด้งกันหลายต่อเนี่ยก็ โชคหลายชั้นเลย แล้วคุณดูดิดาวเกตก็อยู่ในเรือนการเงินแปลว่าอะไรก็แปลว่า นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ในเรือนการเงินนะครับ เห็นไหมทำอะไรมันก็ดูเหมือนมีตัวช่วยมีอะไรดีตลอด นะครับ เพียงแต่ว่า ดาวเกตอยู่ตรงนี้ดีแน่นอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาอยู่ที่ภพการเงิน เพียงแต่ว่า ให้ระมัดระวังกังวลเรื่องเรื่องเงินนะ เออทำไมกังวลเพราะว่าดาวเกตเนี่ยมันมันตีโกนมันตีโกนกับดาวเสาร์ เสาร์นี่มันคือความเครียดนะ ดาวเกตมันคือวิญญาณอะความรู้สึกนึกคิดอะ งั้นดาวเสาร์มันแฝงมาหาดาวเกตแล้วดาวเกตมันกระตุ้นในเรื่องของ ความรู้สึกนึกคิดในเรื่องของเงิน บางทีมันมันอาจจะแบบเฮ้ยหมกมุ่นมากเกินไปอะไรลักษณะแบบนี้ เอ๊ะเงินน่าจะออกทำไมไม่ออกอะไรเงี้ยบางทีมันคิดมากหรืออะไรเงี้ยแต่มันไม่ได้รุนแรงไม่ได้ร้ายกาจ ไม่ถึงขนาดเป็นโรคซึมเศร้านะ เพียงแต่ว่าเออบางทีมันคิดมากเกินไป ดวงดีแล้วทุกอย่างโอเคชีวิตดีงานดีดำเนินไปอย่างดีแต่บางทีมันมันกังวลแปลกๆเนี่ยระแวงเพราะว่าดาวเสาร์มันแฝงมันที่ดาวเกต เรื่องงานเรื่องอะไรลักษณะแบบนี้เพราะดาวเสาร์มันไปอยู่เรือนการงาน มันทำให้ท่านเนี่ย อาจจะมีความ มองโลกในแง่ร้ายหรืออะไรบ้างนะ อันนี้รู้เท่าทัน รู้เท่าทัน จะได้แบบไม่เดิน คือดาวเนี่ย ถ้าดาวดีเนี่ยส่งผลดีให้เดินตาม ดาวไหนที่มันส่งผลร้ายต่อดวงชะตาไม่ต้องไปตาม นะพยายามฝืน พยายามฝืนและเรื่องฝืนเนี่ยฝืนด้วยความคิด ผมสังเกตมุมดาวว่ามันอาจจะทำให้คุณคิดมากในเรื่องของเงินเรื่องของการใช้จ่ายหรืออะไรเงี้ย เรารู้แล้วเนี่ยพยายามเนี่ยทำใจเป็นกลางสบายๆอันไหนต้องกินต้องใช้ก็จ่ายไป ชีวิตดี การงานดีตำแหน่งดีโชคลาภดี เดี๋ยวมันก็มีเงินเข้ามาเดี๋ยวมันก็มีอะไรดีๆเข้ามา แต่อันเนี้ยแหละ พูดไปบางทีมันก็ห้ามไม่ได้ เพราะ ดาวพุธของคุณเนี่ยจะย้ายเข้าสู่เรือนการเงินเห็นไหม เสาเนี่ยมันแฝง ส่งพลังมาที่ดาวเกตไอ้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านเนี่ย มันรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไม่ไหวแล้วเว้ยอยู่บ้านตัวเองไม่ไหวแล้ว ฉันต้องมาดูในเรื่องเงินแล้วเห็นไหมดาวพุธโดดเข้ามาในเรือนการเงินเลย มาทำอะไร มาหาเงินครับ ดาวตัวเองอยู่ในเรือนการเงินก็แปลว่าตัวเองไปหาเงินแต่กรณีนี้ผมมองว่าเข้าไปจัดการปัญหาเรื่องเงินมากกว่า มันรู้สึกเอ๊ะงงง คือดาวเกตเนี่ยเราจะทายอะไรที่เป็นรูปธรรมไม่ได้เลยนะ มันเป็นดาวนามธรรม มันเป็นวิญญาณธาตุ ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดจากความรู้สึกนึกคิดเป็นภาพลวงตา คิดล่วงหน้า กูจะเจ๊งบอกว่า คิดล่วงหน้าเอ้ยกูตกงานทำไงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เนี่ยดาวเสาร์มันแฝงมาดาวเสาร์มันแฝงดาวเสาร์คือความเครียดมันแฝงเข้ามานะครับเพราะนอกจากจะแฝงถึงเรือนการเงินแล้วมันยังแฝงไปถึงตัวเองด้วยเพราะว่าเสาร์อยู่บ้านพฤหัสพฤหัสมาอยู่กับตัวท่าน ข้อนี้มันอาจจะเป็นคุณงามความดีมันก็มีนะไม่ใช่ไม่มีนะเสาร์นี่หมายถึงคุณก็จะจริงจังในเรื่องงาน คุณก็จะวางระบบวาง เรื่องแผนการทำงานอย่างเป็นระบบ รอบคอบ หนักแน่น นี่คือข้อดี ข้อเสียก็คือเครียดเกินไป เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหมดาวประจำตัวก็เลยเข้าโดดเข้ามาอยู่ในเรือนการเงิน ซึ่งไม่เสียครับ เพราะดาวพุธเนี่ย เป็นดาวธาตุน้ำโดดเข้ามาอยู่ในราศีกรกฎก็เป็นแม่ธาตุน้ำก็ถูกธาตุแสดงว่า ดาวพุธเข้ามาอยู่ตรงนี้อยู่ถูกธาตุอยู่ได้สบายอุรา ไม่มีปัญหา และเห็นไหมรูปดวงก็ยังชัดเจนดูดีลัคนา คุมพลดวงจันทรีสวยงามตามท้องเรื่อง สรุป ชัดๆนะครับอ่ะก่อนจากไปฝากกดแชร์กดไลค์นะเดี๋ยวสรุปทีหลังนะ กด subscribe อย่าลืมใส่กระดิ่งถูกอกถูกใจคำทำนายเลี้ยงน้ำเลี้ยงกาแฟได้ที่ คิว อาร์ Code หรือเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะจ๊ะ สรุป มิถุนไม่ต้องคิดมาก คือเราดูให้ละเอียดแล้ว ข้อดีข้อเสีย ข้อเสียก็มี แต่ข้อดีเป็นไง เต็มที่ กล้าพูดได้เลย ปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุน และเดือนที่ดีที่สุด มันจะมีอีกหลายเดือนอะแต่เดือนเนี้ยถือว่ากราฟพุ่ง จุดพีค ฉะนั้น พยายาม กิจกรรมความตั้งใจหรือทำอะไรก็ตาม ในเดือนมิถุนาเนี่ยลุย ทำ อะไรที่มันค้างค้างก็ทำให้เสร็จมิถุนา ต้องการจะเริ่มต้นใหม่ คิดอ่านทำอะไรก็มิถุนา ความสำเร็จมันจะมาในเดือนนี้แบบคาดไม่ถึง มาแบบจริงมาแบบจัง เฮงปังรวยครับสำหรับชาวลัคนาราศีมิถุนคลิปนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะครับ เฮงปังรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ